คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาได้เกิดพายุฝนแล้วก็ลมแรงพัดกระหน่ำมาจนทำให้เสาไฟฟ้าริมถนนสายบางนาตราดล้มระเนระนาดไปถึง สามสิบหก ต้นนะคะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเร่งมากู้เสาไฟฟ้าเหล่านี้แล้วก็สรุปหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะโดยพบว่านอกจากพายุลมแรงแล้วจุดนี้นะคะยังเป็นช่องลมอีกด้วยและที่สำคัญยังเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อช่วงต้นปีค่ะติดตามจากรายงานของคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงกว่า หนึ่งร้อย คนพร้อมรถเครนและรถยกหลายสิบคันเร่งยกเสาไฟฟ้าที่ล้มระเนระนาดบนถนนบางนาตราดขาออกช่องทางคู่ขนานผลจากพายุฝนที่โหมกระหน่ำเมื่อคืนที่ผ่านมาส่งผลให้รถติดสะสมยาวนับสิบกิโลเมตร จากข้อมูลของการไฟฟ้านครหลวงสรุปว่าสาเหตุเกิดจากลมกรรโชกแรงประกอบกับบริเวณนี้เป็นช่องลมที่พัดผ่านจากทะเลฝั่งตะวันออกและเป็นพื้นที่โล่งเมื่อแรงลมมาปะทะกับแรงต้านจากสายไฟฟ้าบนเสาไฟเมื่อเสาต้นแรกล้มจึงดึงเสาต้นที่เหลือล้มลงรวมสามสิบหกต้น
ถ้ามันฟาดลงมาเมื่อไหร่มันก็ไปกันยาวครับเพราะแรงแรงแรงกระชากมันรุนแรงมากปกติประมาณไม่เกินสามสิบห้าเมตรครับคือระยะเรียกว่ามันรับได้ครับ คือกับน้ำหนักเสาที่รับได้แต่ว่าคือเขาออกที่ผมบอกออกแบบมาคือปะทะด้วยแรงลมเท่านี้ถ้าแรงลมมันมามากกว่านี้ มันก็มากขึ้นมันก็รับไม่ไหว
ผู้อำนวยการกองบริการการจำหน่ายการไฟฟ้านครหลวงระบุว่าเสาไฟฟ้าที่ล้มทั้งหมดเป็นการหักจากโคนต้นเหนือตอหม้อพร้อมยืนยันว่าฐานเสามีความมั่นคงแข็งแรงปักลึกลงไปใต้ดินกว่า ห้า เมตรแต่เสาไฟไม่สามารถรองรับแรงปะทะจากพายุฝนและลมแรงที่พัดมาปะทะเสาไฟได้
เกิดจากพายุครับผมสอบถามจาก ที่อยู่ใกล้บริเวณนี้ครับเขาบอกมันมันแรงผิดปกติเพราะว่าดูจากสภาพหักอะครับเห็นไหมฮะเขาการหักคือหักหักคอเหมือนโดนแรงปะทะอย่างอย่างรุนแรงเข้ามานะครับเสาอะ หักคอจากตัวตัวตอหม้อที่เรากดลงไปอะครับ
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาบริเวณนี้เคยเกิดพายุพัดเสาไฟฟ้าล้มมาแล้วหนึ่งครั้งทำให้เสาไฟฟ้าล้ม สิบเจ็ด ต้นการไฟฟ้านครหลวงจึงมีมาตรการป้องกันในระยะยาวด้วยการปรับระยะห่างของเสาไฟฟ้าให้ไกลขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ช่องลมและที่โล่งแจ้งเพื่อลดแรงเสียดทานจากพายุลมฝนที่แปรปรวน อรรถพล ดวงจินดา รายงาน